สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 13 มกราคม 2565 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว 3 แท่งก็ยังไม่ค่อยจะไปไหนสักเท่าไหร่นะฮะ ยังแค่ 500-600 จุดเองนะฮะ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นจะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็จะน้อยกว่าวันก่อนผลปรากฏว่านะครับ ก็ปิดแท่งเขียวไปแต่เป็นแท่งที่สั้นกว่าวันก่อนนะฮะ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนิดนึงโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นจะมีน้อยนิดมาก จะต้องรอให้เขาอยู่ในโซนที่เรียกว่าซูเปอร์ก่อนนะครับเขาถึงจะเกิดคำว่า super overbought sto เราจะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่าตรงนี้มีโอกาสที่จะทำ higher high ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องรอให้เขากลับตัวให้ชัดเจนก่อนนะครับ อย่างน้อยนะครับเขาจะต้องติดแนว resistance ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือที่เป็นแนวจิตวิทยาเดิมนะครับ ส่วน สัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นรูปเนินๆเท่านั้นนะครับ ก็หมายความว่านะครับเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับ ยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้อย่างน้อยก็แนวเส้นจิตวิทยาสีแดงของเรายังไม่เดินทางนั่นเองนะครับ ส่วนสัญญาณนะฮะ ตลาดนะครับ ตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงอยู่นะครับ แรงซื้อนั้นอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มจะลดลง อันนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะก็ถึงแนวจิตวิทยาก็จะมีการพักตัวเป็นเรื่องปกติก็คือการ ปิด position ฝั่ง buy นั่นเองนะครับทำให้แรงซื้อนั้นลดลง ใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับ ส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นกำลังเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ แล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนหรือว่าอยากจะขึ้นไปอีกนิดนึงนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้ว 13 แท่งก็ประมาณ 2,000 กว่าจุดนะฮะ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ แล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อทั้งนี้ทั้งนั้น ก็เพราะว่า Sto ได้ทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะฮะเราจะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high ผลปรากฏว่านะครับ ก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับ บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อแล้วนะครับ ขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ ก็คือการพักตัวที่เรียกว่า demand effective expansion นั่นเองนะฮะไม่ใช่ขาลงนะฮะก็เป็นการพักตัวเฉยๆนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนเลยนะครับโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นของเขาอยู่ตั้งแต่ตรงนี้นะครับเป็นการเคลื่อนที่ระยะกลางค่อนข้างจะไกลนิดหนึ่งนะฮะส่วนตลาดนะฮะ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับทีนี้เรามาดูแรงซื้อนะฮะแรงซื้อเริ่มมีแนวโน้มมันจะลดลงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงลงมาก่อตัว ส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงเกาะอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงอยู่ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นในระยะใกล้อาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนและมีโอกาสที่จะเดินทางต่อเราจะเห็นได้ว่านะครับแนวจิตวิทยาของเราที่เราใช้เส้นแนวจิตวิทยาของเรานะฮะตอนนี้เกิด Golden Cross นะฮะก็มีโอกาสที่จะ เดินทางต่อในรอบสัญญาณไกลๆเลยทีเดียวนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้ว 14 แท่งก็ประมาณ 800 กว่าจุดจริงๆแล้วรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเราเริ่มมาตั้งหลายวันแล้วนะครับแบบนี้เนาะ น่าเดินทางมาตั้ง 55 แท่งแล้วแต่อาจจะมีการพักตัวบ้างเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับลักษณะที่เป็น pattern หรือว่าโซนคาดการณ์หรือ demand zone นั้นค่อนข้างจะแคบนะครับทำให้จบรอบเร็วนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับแต่ Sto ทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะฮะเราจะสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high ผลปรากฏว่านะครับก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วนะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะฮะยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับ Sto อาจจะทำซูเปอร์นิดๆไว้นะครับเราก็มีโอกาสนะฮะมีโอกาสที่จะเดินทางต่อแต่วันนี้ค่อนข้างจะแคบกว่าเมื่อวานเราจะเห็นได้ว่านะฮะลักษณะที่เป็น period หรือว่าเป็นโซนคาดการณ์ของเรานั้นค่อนข้างจะแคบนะฮะ โซนคาดการณ์ที่เราจะ buy นั้นค่อนข้างจะแคบเลยทีเดียวนะครับหรือเรียกว่า demand zone นะอยู่ในกรอบแค่ 400-500 จุดเองนะฮะเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะฮะการเคลื่อนที่ของตลาดไม่ค่อยจะมีแรงสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับตอนนี้เป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับก็เป็นรูปภูเขาซะสวยเลยนะครับเมื่อวานก็เราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่านะฮะเขาทำ divergence เล็กๆทิ้งไว้เราจะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่าตรงนี้นะฮะมีโอกาสที่จะทำ higher high ก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆส่วนในวันนี้นะครับนะฮะสัญญาณโมเมนตัมบอกว่านะครับนะกำลังจะหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่ากำลังอยู่ในกรอบของการพักตัวที่เป็น pattern นี้ก็หมายความว่านะครับ pattern trend ขาขึ้นชุดนี้นะฮะค่อนข้างจะอยู่ปลายๆแล้วนะครับเพราะว่าลักษณะที่เกิดค่อนข้างจะแคบแล้วนะครับนะกรอบก็ค่อนข้างจะแคบลงเรื่อยๆที่เราเรียกว่า over market นั่นเองนะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับ ทำไมกราฟเริ่มแคบลงเรื่อยๆก็เพราะว่าตลาดนั้นมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงแล้วนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเลยทีเดียวนะครับนะฮะแบบนี้นะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้อาจพักตัวเพื่อจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้นะฮะ ไม่ใช่สัญญาณที่จะเดินทางนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้นะครับแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อแต่การเดินทางในวันนี้นะครับค่อนข้างจะเกิดในกรอบแคบๆนะครับเพราะว่าตลาดใกล้ over แล้วนะฮะ ตลาดกำลังจะเกิดการ over นะครับแบบนี้เนาะนะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสำหรับปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้ก็ยังเป็นคงเหมือนเดิมนะครับก็ยังส่งผลให้นะครับค่าเงินดอลลาร์นั้นค่อนข้างจะอ่อนค่าลงนะฮะแต่การอ่อนค่านี้นะฮะตัวเลขที่คาดการไว้ค่อนข้างจะน้อยนิดเหลือเกินนะฮะปัจจัยการ ตัวเลขที่คาดการณ์กับตัวเลขเดิมนะครับค่อนข้างจะแคบนะฮะก็คือทำให้กราฟเคลื่อนที่ก็ค่อนข้างไม่ไปไหนไกลสักเท่าไหร่วันนี้ค่อนข้างจะเป็นวันที่กราฟค่อนข้างจะซาแล้วนะครับค่ะนะฮะตลาดเริ่มวายนะครับ เนี่ยนะครับนะฮะดังนั้นการเทรดนะครับจะต้องระมัดระวังดีๆเราเห็นตั้งแต่ 2-3 วันที่ผ่านมาแล้วนะครับว่ากรอบการเคลื่อนที่นะครับหรือว่า demand zone ของเราค่อนข้างจะแคบลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟจะอยู่ในกรอบแคบๆเท่านั้นนะครับก็เนื่องด้วยนะฮะเรื่องของปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่1นะครับแล้วก็ปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่2ตอนนี้ก็เริ่ม ผันผวนอีกแล้วนะครับก็คือจากนโยบายต่างๆก็จะไม่ค่อย ปรับนโยบายและแผนอีกแล้วนะครับดังนั้นเราก็จะต้องวางแผนในการเทรดให้เป็นไปตามกลไกตลาดนะครับเป็นไปตาม real time นะครับแล้วประกอบกับเทคนิคที่ถูกต้องนะครับเทคนิคจะเกิดจากกลไกพื้นฐานนะครับแล้วก็ปัจจัยต่างๆจะทำให้เกิดกลไกทาง real time นะครับดังนั้นนะครับจะเอามาปรับหรือว่าเอามาวางแผนในการเทรดของเราให้ถูกต้องนะครับแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบวันนี้กราฟค่อนข้างจะยากนะครับนะฮะสุดท้ายนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับวันนี้ก็ ขออภัยนิดนึงนะเสียงไม่ค่อยมีนะครับก็จะเบาๆนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ